สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาขโมยรถตำรวจไปเที่ยวทะเลกันนะทุกคน โดยเกมซากุระคน เมื่อความจริงนะคนวันความจริงนะคนเราจะลงคลิป วันจันทร์เราจะเล่นเป็นเกมซากุระวันพุธเราจะเล่นเป็นวันเป็นเกม Free Fire และก็วันศุกร์เราจะเล่นเป็นเกม
กูบอก
Roblox วันอาทิตย์เราก็จะเล่นเป็นเกม Minecraft นะคนมันมีสองแบบนะคน แต่ทีเนี้ยวันนี้เราอัดคลิปไปแล้วนะคนอัดคลิปเกม Free Fire ไปแล้วคนคลิปมันเด้งหายนะคนเรามาลักรถตำรวจไปกันนะคนเราก็เลยเล่นเกมซากุระแทนนะคน ด้วย iPad นะคน คนขโมยรถตำรวจไปเที่ยวทะเลนะคน
นั่นนั่น
โอ้ยทุกคนตำรวจมันจะยิงเราได้ทุกคน เราจะยืมรถตำรวจไปเที่ยวกันนะคนโอ้ my god
ทำไมไม่ยิ้มทำไม
โอ้ เธออย่าอ้ายอ้ายทุกคนเราก็จะเที่ยวเราอยู่ที่ทะเลแล้วทุกคนคลิปนี้ก็จะยาวสัก1 นาทีนะคน
อุ้ยรถพัง รถพัง
โอ้โหนะครับรถพังแล้วนะครับโอ้โหตายแล้วทุกคนไม่น่าไปลักรถตำรวจเลยตำรวจผมขอโทษเอ้ยหนูขอโทษ ครับตำรวจพูดดิตำรวจหนูขอโทษ
จะเดือด
โอ้ทุกคนตำรวจโอ้ my god เออเฮอ
ไปขโมยรถผู้ชาย
อะไรขโมยมาแล้วอย่าไปทุกคนโหตำรวจ ไม่น่าเลยคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร คลิปนี้ก็จะสั้นประมาณนี้คนอาจจะแบบไม่ค่อยมีสาระคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย